ติวฟรี ดอทคอม ภูมิใจเสนอ คลิปเฉลยข้อสอบ หากถูกใจคลิปชุดนี้ เข้ามาดูได้ที่ ติวฟรี ดอทคอม สอนโดย พี่โต
ข้อ ยี่สิบเก้า บอกว่าแผนภาพต้นใบของน้ำหนักในหน่วยกรัมของไข่ไก่สิบฟองเป็นดังนี้อ่ะแผนภาพต้นใบนะคะเราก็สามารถแปลไอแผนภาพตัวเนี้ยออกมาเป็นข้อมูลได้ข้อนี้ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องสถิติลองดูช้อยนะก็จะมีฐานนิยมค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสถิติแน่นอน ตอนนี้เรามาแปลไอตัวแผนภาพต้นใบเนี่ยให้เป็นข้อมูลก่อนละกัน อย่างเนี้ยค่ะห้าแล้วมีเจ็ด แปดเนี่ยเราก็แปลได้เป็นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดนะคะเพราะว่าหน่วยเป็นไข่ไก่สิบฟอง มาดูแถวสองบ้างก็จะเป็นหกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้วก็หกสิบเก้าแถวสามก็จะเป็นเจ็ดสิบนะก็คือเอาตรงนี้คูณด้วยสิบแล้วบวกเข้าไป นี้เป็นเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่แล้วนี้ก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ด สุดท้ายอันนี้เป็นแปดสิบเอ็ด แล้วก็ได้ละเนี่ยมีทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะมีข้อมูลอยู่สิบตัวอ่ะมาดูเขาถามว่าข้อสรุปใดเป็นเท็จ ดูข้อหนึ่งฐานนิยมของน้ำหนักของไข่ไก่มีเพียงค่าเดียวอ่ะเราก็ไปดูข้อมูลของเรา ฐานนิยมคือตัวที่ซ้ำกันนะคะข้อมูลที่ซ้ำกันในที่นี้ก็มีอะไรบ้างเจ็ดสิบสี่นะแค่นั้นนอกนั้นมีอีกไหมไม่มีเขาบอกว่ามันมีเพียงค่าเดียวมันคือเจ็ดสิบสี่ก็ถูกต้องไปดูข้อสองค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานของน้ำหนักของไข่ไก่มีค่าเท่ากันอ่ะค่าเฉลี่ยเลขคณิตสูตรคือซิกมา x ส่วน n เราก็ต้องไปหามาอ่ะไปบวกมาห้าสิบเจ็ดบวกห้าสิบแปดละค่อยๆบวกไปนะคะอ่ะบวกทีละแถวก็ได้ห้าสิบบวกห้าสิบก่อนก็ได้ร้อย เจ็ดบวกกับแปดได้สิบห้าอันนี้ก็เป็นร้อยสิบห้าละอ่ะมาบวกชั้นนี้มั่งหกสิบสามตัวก็คูณไปหก สาม สิบแปด ร้อยแปดสิบละบวกกับอีกเท่าไหร่เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกอีกเจ็ดได้ยี่สิบสี่นะคะตัวนี้อ่ะก็เจ็ด เจ็ดสิบทั้งหมดสี่ตัวนะคูณไปก่อนเลยเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบบวกอันนี้เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าตรงนี้เป็นความสามารถในการบวกเลขนะคะนะคะจะเรียกได้ว่าตัวใครตัวมันก็ได้นะอันนี้ก็แปดสิบเอ็ดเดี๋ยวมาบวกอ่ะค่อยๆบวกตอนนี้เราเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ ห้า แปดละเก้านี่ได้สอง สองเก้าห้ามาบวกยี่สิบสี่ได้ เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สองสามนี่นะ แล้วก็บวกถึงยี่สิบสี่ละอ่ะมาบวกกับสองร้อยแปดสิบได้เก้า แปดละเก้า สาม สี่ ห้า นี่ละบวกอีกสิบห้าเลอะหน่อยเก้าบวกห้าได้สี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ห้าบวกหนึ่งก็ได้หก บวกกับอีกแปดสิบเอ็ด ก็ได้ อ่ะเขียนตรงนี้หกหนึ่งสี่ บวกแปดสิบเอ็ด สี่ก็ได้ห้า แปดก็เก้านี่ได้หกนะคะจะได้หกร้อยเก้าสิบห้าซิกมา x ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยซิกมา x ส่วน n ก็จะเท่ากับหกเก้าห้ามีทั้งหมดสิบตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราก็เท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า ก็มาดูว่ามัธยฐานเนี่ยได้ หกสิบเก้าจุดห้า หรือเปล่า มัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลาง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะก็จะเป็นค่าตัวนี้ หกสิบเก้าบวกกับเจ็ดสิบหารสอง อืมถ้าจับมาเรียงก็คือนับมาชนกันอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นปะ หกสิบเก้าบวกเจ็ดสิบหารสองก็ได้ หกสิบเก้าจุดห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ถูกต้องอยู่แล้ว มาดูช้อยข้อสามบ้าง มีไข่ไก่ห้าฟองที่มีน้ำหนักน้อยกว่าเจ็ดสิบกรัมอ่ะดูสิ น้อยกว่าเจ็ดสิบก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ถูกแล้วนะคะ ดูข้อสี่ไข่ไก่ที่มีน้ำหนักสูงกว่าฐานนิยม มีไหนบ้างนี่คือฐานนิยมเจ็ดสิบสี่ก็มีเจ็ดสิบเจ็ดกับแปดสิบเอ็ดมีสองฟอง เขาบอกว่าอีกสองฟองเนี่ยมีจำนวนมากกว่าไข่ไก่ที่มีน้ำหนักเท่ากับฐานนิยม ฐานนิยมก็มีอยู่สองฟองเหมือนกัน จริงๆมาบอกว่ามากกว่าไม่ได้เพราะจริงๆมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นเท็จ ตอบข้อสี่ค่ะ
ติวฟรี ดอทคอม